โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
เสียงน้องเราออกจะน่ารัก
จริง
เนาะ
จริง น่ารักกันต่อยทำไมต้องมาว่ากันด้วยไม่เด้าใจ
จริง ไม่ชอบก็แค่ออกไป
เออเล่นทำ
ถ้ามันคนฟังไม่ไหวก็แค่ออกไป
มาเล่นทำมาเล่นทำ
เนี่ยบังคับให้มาเล่น
มาเล่นทำเฮียอะไรคะ
เข้ามาแล้ว โอเค
พี่ต้ามาแล้วค่ะ หยินคนนี้ใครอะแฟนหยินเหรอ
ไม่ใช่
ทุกคนพิมพ์เบาๆเด้อ ไม่เอานะแชทไม่เอานะ
เบี้ยวมาเลย
ดูให้เป็น story อินได้แต่อย่าอินเกิน โอเคไหม
นี่ไงเขากำลังเรียกครอบครัวมาอยู่
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เรียกมาให้รับรู้ไปเลยสิคะ
มาเลยครับ
นี่ไงคนคุยอยู่แล้วอีกคนนึง
ไม่พี่
เออเออ โดโดคุยได้ไหมเออฟังข้างในหน่อย
คุยคุยอะไรพี่
ไม่งั้นพี่ฟังโดไปฟังข้างใน
โอเค
เดี๋ยว
หน่อยได้ไหม
ข้างในไหนพี่
ในห้องนู้นในห้องนู้นในห้องนู้น
โอเค
อันนี้เรื่องเรื่องสั้นๆค่ะพี่ต้าพี่ต้าสวัสดีครับ
มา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  จ๋าสวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
หวัดดีนะพี่ตา
สวัสดีนะ พามาหน่อยจ้ะ มาทีนี้มาช่วยกันฟังไม่ใช่ฟังไม่ได้ไม่ได้เบบี้บีให้สภาเรียกรังสิตมาสภาตัวผมแล้วกันผมยังไม่ทราบเรื่องลองลองพูดหน่อยไหมครับหรือว่าเล่าให้เขาฟังหน่อยก็ได้
เออได้ค่ะ คือเรื่องเกิดที่ ไบโอแลบ ค่ะ คือระหว่างที่เล่น
หนูโดนด่าค่ะ
ไบโอแลบอยู่เนี่ย ทาง Baby B ได้ยินพูดเสียงพูดว่าเสียงแลบแหล พอเสียงแลบแหลเสร็จแล้วก็มีน้องที่ชื่อมีอามีอาอยู่ปะได้ยินว่า ควยไรไอสัตว์ ใช่ค่ะ แล้วทีนี้ก็รูปพันสัน
ขอขอโทษนะครับได้ยินจากไหนครับเสียงทะลุจากช anel อื่นหรือว่า
ไม่ใช่ค่ะคือด้วยกันนี่แหละค่ะ
ด้วยกันนี่แหละ
ทีเนี้ยพอจบ ไบโอแลบ อะค่ะ เราก็มาถามข้างหน้าว่าเป็นเสียงของใคร น้องเราก็จำรูปรูปพรรณสันฐานได้ว่าเขาใส่เกราะสีเทา ผมสีน้ำตาล แล้วก็ใส่โบสีดำ ทีเนี้ยทางหยินก็เลยเดินไปถามเจ้าตัวค่ะ ตอนแรกเขาก็บอกว่าเสียงอะไรครับ ผมพูดเหรอ ทีนี้เราก็เค้นไปเรื่อยอะค่ะ จนเจ้าตัวเขาก็ยอมรับค่ะว่าเป็นเสียงเขา ทีนี้ตอนแรกอะค่ะ
เอา
ทาง Baby B ก็ไม่ได้อยากจะเอาอะไร เพราะว่าเขาก็เป็นครอบครัวด้วย
อ่าฮะ อ่าถูกต้อง
ใช่ค่ะ แล้วก็ ก็คืออยากให้เขาขอโทษ แต่ว่าระหว่างที่เขาขอโทษเนี่ย น้ำเสียงแล้วก็บทสนทนาที่เขาพูดอะ มันดูเหมือนกับไม่พอใจอะค่ะ ไม่ได้ขอโทษอย่างจริงใจอะค่ะพี่ต้า ทีนี้หนูเลยรู้สึกว่าเราก็อยากทำให้มันแฟร์กับทางเราด้วย
เอออ่าฮะ
เพราะว่าสิ่งที่ได้ยินมันก็ไม่สมควรจริงๆ
วิกล้องหนูมันใหญ่ไปปะเนี่ย
อันนี้เบื้องต้นคือทางรังสิตพูดจริงถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
เอ่อพอนี้ไม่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 อย่าเพิ่งไอ้นี่กันนะแต่คืออยากรู้ว่ารังสิตเจออะไรมาถึง ไปพูดแบบนั้นนะฮะ
ไม่ครับไม่หลุดครับ ผม
โอเค
พูดกับเพื่อนข้างหลัง
เออแล้วมันจะเป็นยังไงดีกับการกระทำครั้งนี้ครับ
คือหยินรู้สึกว่าหยินก็ไม่แคร์แคร์ทางฝั่งน้องในแก๊งด้วยอะค่ะ ที่ได้ยินอะไรแบบนั้นก็คือเดี๋ยวจะเรียกเขา สอง เอ็ม ค่ะ
เออโอเค นาน่ามี protect ไหมทั้งคู่เลยนาน่า สวยนะทำ emote จดนู่นจดนี่แต่เหม่อขอบใจมากนะ
หนูขอได้ไหมสอง เอ็มอ่ะ หนูโดนด่า
หนูจดอยู่เดี๋ยวขอเช็คก่อน
บอก วิปเปอร์บอกตั้งแต่บักกี้แหละ
หนูหนูเสียใจค่ะหนูหนูไม่ไหว
มีไหมบีบีมี protect ไหม
หนูขอสอง เอ็ม เพื่อบรรเทาจิตใจหนูค่ะ
มีมีไหมฮะทราบไหมฮะเบบี
Baby B ถ้าในชีตสภาเขียนว่า normal อะค่ะพี่ตา
อ๋อโอเคไม่มีรังสิตมี protect ไหมครับไม่มีทั้งคู่เนาะ อ่ะไม่เป็นไรก็ไม่มีโทษเกี่ยวกับ protect อะไรใดๆผมถามเรื่องของโทษมากกว่า ทีนี้ รังสิตเป็นครอบครัวแล้วในเมื่ออ่าเสียเป็นอย่างนี้แล้วเขาเรียกสองล้านเขาชัดเจนเลยนี่ผมจริงๆไม่ใช่หน้าที่ผมนะจริงๆมันต้องไปคุยกันเองเรื่องของการเล่นผมไปคุยเรื่องของ เป็น story มากกว่าแต่อันนี้ก็ถือว่าลองลองคุยกันให้ละกัน เอ่อแล้วในกรณีที่เขามาถามหาแล้วคำพูดเราที่ดูไม่ค่อยโอเคเกิดอะไรขึ้นฮะหรือว่าหรือไม่ถูกใจเลยเปล่าหรือว่าไม่ชอบอะไรอยู่แล้วปะ หรือว่าไม่ได้มีประเด็นอะไรกันมาก่อนเลย
ไม่มันหลุดครับผมคุยกับเพื่อนอยู่
แล้วหลังหลังจากนั้นอะหลังจากตอนที่เขาออกออกมาคุยข้างนอกแล้วอะ
ไม่ผมเพิ่งรู้ตัวว่าไม่ผมเปิดไมค์ auto ไว้
อ๋อแล้วตอนที่ขอโทษนะครับตอนที่ขอโทษทำไมเขาถึงบอกว่าน้ำเสียงไม่โอเค
ก็น้ำเสียงผมเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับ
อ๋อน้ำเสียงเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว แล้วตรงนี้สองล้านทำไงครับกับค่าน้ำเสียงที่เป็นอย่างนี้
จ่ายสิคะรออะไรอ่ะ
เดี๋ยวชดใช้ให้ครับ
อ๋อ
ไม่พอมั้งสองล้าน
แล้วมันมันมันต้องพูดพูดยังไงต่อไปถึงแบบว่าไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึงแบบ เรื่องเรื่องมันมันจ่ายได้เลยไหมฮะ
จ่ายได้เลยครับ
จ่ายได้เลยนะครับตรงนี้เคลียร์ได้เลยไหมครับเบบี้บี
ได้เลยค่ะ
สำหรับค่าน้ำเสียงตรงนี้กับกับเอ่อต้องบอกว่าเจตนาเขาผมพูดแทนละกันเขาเขาเขาก็เขาก็ยอมรับว่าน้ำเสียงเขาแข็งจริงๆแต่เรื่องน้ำเสียงเราไม่ว่ากันแต่ว่าตรงนี้คือเจตนาเขาน่าจะไม่มีแต่ว่าเป็นไมค์หลุดแต่ไม่รู้แหละว่าหลุดจากการ
<laughs> ไม่มีกี่โมง
ที่ ว่าเพื่อนหรือว่าเราอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายเราได้ยินแล้วเนาะ
ไม่หลุดอะไรหนูยังพูดอยู่ตรงนั้นเลยว่าใครด่าหนู
ก็ตรงนี้เป็นสองล้านน่าจะ
ว่าใครด่าว่าเสียงนั่นแหละ
โอเคแล้วว่าเป็นสิ่งที่เราเรียกเองตรงนี้ตามนั้นเลยนะครับ
แล้วมันยังไปพูดต่ออีก
โอเคค่ะพี่ต้า
โอเคครับแล้วตรงนี้รังสิตเดี๋ยวเชิญกดตังใจได้เลยนะฮะ
ขอบคุณทางพี่ต้าด้วยครับ
เรียบร้อยครับ
ที่รบกวนนะคะพี่
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับสบายมาก
ตอนแรกที่คุยกับเขาข้างหน้าคือเขาแบบเหมือนกับไม่ยอมคุยด้วยอะค่ะ หนูก็เลยต้องมาที่สภาขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับผม
ขอบคุณค่ะพี่ต้า
อ่าโชคดีครับโชคดีครับ
ขอบคุณนะ
เพื่อนๆโอเคกันไหมแบบเขาเป็นครอบครัวเก้าคนไงหยินเลยไม่อยากที่จะแบบ
อ๋อเก้าคนเองเหรอ
เยอะไง
โอเค
เพราะว่าเขาเป็นเขามีแค่เก้า
คำ พูดเขาดูล้อหลอกเลยตอนแรกอะที่ขอโทษอะไปดูไม่จริงใจอะ
คน ใช่
แล้วมิเกลโอเคหรือเปล่า
หนูโอเค แต่แต่จริงๆอ่ะหนูว่าเขาตั้งใจด่าหนูนะ
ทำไงได้
เพราะหนูก็พูดไปแล้วว่า
มันไม่ยอมรับอยู่แล้ว
ใครเป็นคนพูด
ใช่ตอนนั้นพี่ก็เชาติ้งถามเลย
เขาน่าจะรู้ แล้วว่า ว่าว่าเขาน่าจะรู้แหละว่าเสียงเขาหลุด
ทำรถถังนะใช่กับอาทิตย์
ไปไปสองล้านเอาไว้ที่ไปได้ไหมไปเอาไว้ที่ไปให้ยูนาได้ปะ
ให้ไปให้ยูนะคนไหนเรามาหาเขาหน่อยครับ
ที่ที่หยิก็ได้ค่ะสอง
อันนั้นอันนี้เงินได้หนู
สี่เจ็ดสาม
ไหมคะ
นักย้ายครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับพี่ต้า
อันนั้นนี้เล่าแก๊งเหรอเงินอ่ะพี่
ขอบคุณค่ะที่สภา
ขอโทษด้วยนะครับ
ขอโทษแบบนี้ตั้งแต่แรกให้อภัยตั้งนานละ
เอาไว้กับมิเกลไหมมิเกลให้ยูนาเองไหม
อันนี้อันนี้เงินเด้าแก๊งเหรอคะ
นี่ไง ไม่ก็จริง ๆ พี่ว่ามันแล้วแต่มิเกลเลยอะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มิเกลเจอไง
แต่คือหนูก็ไม่ได้เจอคนเดียวนะคะ
ใช่แล้วแต่มิเกลเลย
อ่านเท่าแล้วเรื่องเงียบไหมมิเดล
จริงๆมันก็
เงินแก๊งเยอะอยู่แล้วใช่ไหมคะ เงินหนูก็ไม่ค่อยมีแล้วด้วยค่ะ
งั้นเอาไว้ที่มิเกลเลยแล้วมิเกล manage เลยมิเกลกระเป๋าอะไร
หนูกระเป๋าสองสี่หนึ่งสองค่ะ
โอเคเนี่ย manage กันเลย
ขอบคุณนะ ไหนเมื่อกี้ใครโดนบ้างนะ
ฉันมิเดลอืม
อ้าวเธอโดนได้เหรอ
ได้ฉันโดน
แล้วใครอีก
ฉันฉันก็โดนมั้ง
ห้าศูนย์พี่
ไม่เอาโดนมั้ง
โดนนะจะโดน
เรา
มี
เราแบ่งกัน
แบ่งเธอแบ่งกันห้าแสนนะฉันเอา M หนึ่ง
ฮะ
อ่ะพี่ออมสองหกหนึ่งสามมิเดลสองหกหนึ่งสาม
เอางี้เดี๋ยวเราแบ่งเราคนละห้าแสนที่เหลือเด้าแก๊งนะ
ได้มิเดล
เอาคนละห้าแสนพอแล้วก็เข้าแก๊งล้านหนึ่ง
ได้มิเดล
กระเป๋าอะไรพี่เมีย
สองหกหนึ่งสามมิเดล
สองสามสี่สวยก็สวย จิตใจก็ดี คนนั้นชื่ออะไรนะ
เรียบร้อยเด้าแก๊ง M หนึ่งเดี๋ยว
ขอบคุณนะมิเดล
ให้พี่ พี่หยินหนูหนูหนูให้เมียห้าแสนหนูห้าแสนแล้วก็เด้าแก๊ง M หนึ่งนะ